ผมว่าผมจะพันดูหลายทีแล้วนะครับ ตรง center serving เนี่ยแต่ไม่มีเวลานะ สมมุติอันนี้เป็น string นะ คือผมไม่ได้ใช้ตัว center serving จริงมาพันนะ มันเล็กมันดูยากนะครับ เราเริ่มอย่างนี้นะครับ อันนี้ตรงเริ่มนะ สายจะอยู่ด้านในนี้นะครับ แล้วท่านพันมาอย่างเงี้ย นะ อันนี้ท่านก็พันมาเรื่อยๆครับ ประมาณสักยี่สิบรอบนะ อันนี้สมมุติว่ายี่สิบไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ท่านก็ยกขึ้น ครับ แล้วท่านก็พันต่อ อย่างนี้นะครับ อันนี้คือตรง center serving นะครับ แล้วนี้ท่านก็ดึงให้แน่นนะครับ อันนี้คือจุดเริ่มนะครับ แล้วก็ตัดปลายสายออกไป ทีนี้ มาถึง ตอนจบนะครับ ที่หลายคนงงเนี่ยคือตอนจบนะ ตอนจบทำยังไงนะครับ ตอนจบเนี่ย นะ ต้องอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อย่างนี้ก่อนนะ นะครับ อย่างนี้ก่อนนะ สายเนี่ยมันจะต้องอยู่ฝั่งนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะต้องพันอันนี้ก่อน นะ เห็นดูให้ดีนะ ปืดอย่างนี้นะครับ เราต้องพันอันนี้ก่อนนะครับ พันสายฝั่งเนี้ยนะครับ พันฝั่งนี้ก่อน ตอนนี้เราต้องให้ตึงไว้นะครับ พันฝั่งนี้ก่อนนะ พันไว้ก่อน พันสักยี่สิบรอบอย่างที่ผมว่านะครับ สักยี่สิบรอบนะครับ เสร็จแล้ว นะครับ ดูให้ดีนะ แต่นี้ต้องให้ตึงนะครับ อันนี้สมมุติว่ายี่สิบรอบแล้วนะ แต่มันแค่สี่รอบแหละ เนี่ยครับ ท่านดูนะ ปึ๊บ รอบแรกนะครับ เห็นไหมฮะ ด้านนี้มันจะเริ่มคลายนะครับ ในขณะด้านนี้มันก็จะมัด ดึงเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นะครับ เห็นไหมฮะ ดูยากหน่อยนะครับ แต่อย่างนี้แหละนะ โอ้ ต้องดึงให้ตึงไว้ตลอดนะครับ ดึงให้ตึงไว้ตลอดนะ นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ สุดท้ายมันก็จะหมด เห็นไหม พอหมดท่านก็ดึง สมมติว่าเป็นยี่สิบรอบนะครับ ท่านก็ดึงให้มันตึงนะครับ ตรงนี้ต้องตึงตลอดนะ ที่ผม ว่าตะเกียนะครับ มันก็ดึงนี่ให้ตึงนะครับ แล้วก็ตัดสายทิ้งซะสองข้าง นะ ก็จะได้แล้วนะครับ ก็จะไม่มีปลายสายนะครับ ฝั่งละยี่สิบนะ อันเนี้ย ผมสมมุติไว้เฉยๆนะครับ ใช้สายรองเท้าผูก นะ ให้ท่านได้เห็น ไอตอนเริ่มอะไม่ยากหรอกครับ มันยากตอนจบนะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกที ให้ท่านดูอีกทีนะ ผมจับมือเดียวด้วย มันยากนะครับ สมมุติว่าเนี่ยพันมาได้จนจะจบแล้วนะครับ แล้วก็พันมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอานี่แหละนะครับ ปลายสายนี่แหละ ดึงมาหนึ่ง นะครับ สองนะ เอาสักยี่สิบ แล้วแต่ท่านดูความยาวของท่านก็แล้วกันนะครับ นะ เสร็จแล้วเนี่ย นะฮะ ดึงให้ตึงนะนะปลายสายตะกี้นะครับมันอยู่ด้านในแล้วใช่ไหม ปึ๊บ เห็นไหม จัดให้ตรงจัดสายอย่างนี้ให้ตรงที่นิ้วกลางผมเนี่ยปึ๊บ อันนี้ต้องพันกับอุปกรณ์นะครับ ปึ๊บ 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 เห็นไหมเรียบร้อยแล้ว ก็ดึงอันนี้ ปึ๊บ อย่างนี้ นะอย่างนี้นะโอเคนะ พอเข้าใจนะครับ ไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ไว้แล้วกัน ถ้าใช้สายจริงพันอ่ะมันจะมองไม่เห็นนะครับเนี่ยแล้วท่านก็ตัดสายตัดสาย นะอันนี้ center serving เนี่ยมันเป็นจุดที่จะ สึกหรอง่ายสุดแล้วนะครับท่านก็ใช้วิธีนี้นะครับที่ผมสอนเนี่ย โอเคนะพอเข้าใจนะครับ สวัสดีครับ